ปรบมือต้อนรับพี่ลิ้นลือชาอีกครั้งหนึ่ง ผู้แทนจากพรรคเพื่อไทยไม่ได้ เบอร์หนึ่งวรวงศ์วรปัญญาเอ้าขึ้นเดี๋ยววันนี้ท่านจะขึ้นสู่บนเวทีแห่งนี้ พี่น้องครับนโยบายเดี๋ยวจะมีนโยบายสำคัญสำคัญ วันนี้ เพราะมีนโยบายดีๆและสำคัญ ที่พรรคเพื่อไทยเบอร์
ท่านพี่น้อง ชาวลพบุรีที่เคารพรักทุกท่านครับ นะครับนี่มากันเยอะเหลือเกิน นี่จะมาเลือกสสจังหวัดลพบุรีคุณวรวงศ์วรปัญญากันใช่ไหมครับ แกพูดจริงป่ะเนี่ย ไหนใครเลือกวรวงศ์วรปัญญาบ้างยกมือขึ้น ผมไม่เชื่อผมมาไกล นี่พี่น้องต้อง หันมาช่วยตัวเองแล้ว ช่วยวรวงศ์วรปัญญาเบอร์หนึ่ง นั่นก็ใช่ ไหนขออีกทีสิ ที่ อ้าวใครเรียกวรวงศ์วรปัญญายกมือขึ้น ยกป้ายด้วยยกป้ายครับขอบคุณละเมื่อลง เอาเธอมาเลือกใคร วงศ์วรปัญญาเบอร์หนึ่ง นั่นก็ใช่ไอคนที่เป็นมา8 ปีกว่ามันก็อยากเป็นต่อ ตวงวรปัญญาเบอร์หนึ่ง อีกคนหนึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีมา ก็อยากเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ แต่ก็ก่อให้เกิดปัญหา นี่ผมไม่ได้ชมเขาจนแต่มึงแหละทำให้ประชาชนจนทั้งประเทศ ไม่ปลดปล่อยจากความยากจนได้อย่างไร ในเมื่อคนไทยจนกันหมดทั้งประเทศมี7 วงวรปัญญาเบอร์หนึ่งไปได้อย่างไร สมองไม่มี สติปัญญาไม่มีเก่งจะใช้อำนาจบาตรใหญ่กับประชาชนกับข้าราชการเท่านั้นเองไม่มีปัญญาพี่น้อง ไม่เคยมีปรากฏการณ์อันนี้เกิดขึ้นในสมัยใดสมัยใดเลย เราต้องมา ช่วยกันตัวเอาเพราะพี่น้องเอง เราไม่ต้องช่วยใครแล้วพี่น้อง เราไม่ต้องช่วยใครไม่ต้องอื่นหนุนใครแล้ว เราต้องช่วยตัวเองหมู่บ้านจนหมดจดเป็นหมื่นกว่าหมู่บ้านจนกันหมด76 7จังหวัดทั่วประเทศ8 ปี เมื่อสิทธิ์อยู่ในมือของพี่น้องทุกคน เราจะยอมให้ สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศ ไม่ปลดปล่อยตัวเองนายกรัฐมนตรี พี่น้องครับ ที่ผมกราบเรียนว่าพี่น้องต้อง หันมาช่วยตัวเองแล้ววรวงวรปัญญาเบอร์หนึ่ง นั่นก็ใช่ อยู่ประเทศไทยแล้วไม่มีอนาคตเลยเราจะอยู่กันอย่างไร รุ่นเราอายุเท่าพันเท่าผม นะคะ
เอากินแล้ว
ได้ยินเสียงจะแบะแบะแบะ แต่ชาวบ้านจนขายไม่ได้หรอกเราที่มันอยู่ในหัวอกพี่น้องทุกคนใช่ไหมครับพี่น้องเราเจ็บปวดกันมาเยอะแล้ว เขานี่เป็นทีของหลังบ้างแล้ว น้อง มันต้องถึงคราวเวลาแล้วที่สำคัญที่พี่น้องจะปลดปล่อยตัวเองให้หมดจากความยากจนไง
ขอบคุณมากนะครับ
เพื่อมีความหวังที่เราทำมาหากินเพราะขายได้มากกว่านี้ พี่น้องครับผมเป็นสสไทยรักไทยและพรรคเพื่อไทยมาก่อนมาเป็นสสเพราะเอาเวลาไปติดคุก เท่านั้นเองพวกมึงไง ติดคุกแล้วกูว่าออกมาสู้กับพวกมึงต่อหาเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้หมดจากความยากจนไง
ขอบคุณมากนะครับ
เพราะประชาชนยากจนจะให้พยัญนอนอยู่เฉยๆได้เลือกตั้งปีนี้ เดี๋ยวมีกาเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้หมดจากความยากจนไง
ขอบคุณมากนะครับ
เพื่อมีความหวังอากาศร้อน อะไรแพงไปน้อง ไฟแพง
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ
เข้ามาแพงมาสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนี่พูดเรื่องจริง
ครับ
แต่มีคนที่ประกอบธุรกิจขายไฟฟ้าผลิตไฟฟ้ารวยเอาไม่เอา แต่จนลงจนลงมันจะไหวกันได้ยังไงพอวนด่านปุ๊บ บ้านชายแดนปุ๊บออกมาขายบ้านเราเราไม่ใช่สักแต่ว่าว่าเขา เราไม่ใช่สักแต่ว่าด่าเขาแต่เราเอาเหตุผลมาพูดกันแล้ว ประชาชนได้กลับมาสำนึกอีกครั้งหนึ่ง ว่าวันนี้ เรา
ครับสวัสดีครับ
ไม่มีเสร็จแล้วต่อเรือเหล็กมาเรียบร้อย แล้วไงครับ ได้แต่เรือเหล็กมา เอามาจอดอากาศร้อน ไฟแพง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มี
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
เอาเรือแล้วนะเข้ามาแพงมาสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนี่พูดมาอยู่ที่อ่าวไทย
ครับ
จอดอยู่ทุกวันนี้ไม่มีธุรกิจขายไฟฟ้าผลิตไฟฟ้ารวยเอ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 า แต่คนจนลงจนลง มันจะไหวไหม ผมไม่อยากว่าเอามาหา เอาแกได้ยินผมพูดเหรอ ก็ถามหน่อย ถามแทนพี่น้องเนี่ย แต่ถ้าเพื่อไทยเท่านั้น ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เอาเสียงดังๆเลยนะเบอร์หนึ่ง